สวัสดีครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะบอกใครนะ แล้วก็ เอ่อ ก็ไม่ได้ว่างจะทำด้วย แต่พอดีว่า แม่งสมาธิมันไม่มีจะทำอะไรละ ก็เลย เอ๊ะ มาทำคลิปดีกว่านะ ดีกว่าปล่อยเวลาให้เสียไปอย่างเปล่าประโยชน์นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าทำไม บางคนก็บอกว่า เอ็ม ที โฟร์ มันดีกว่านะ ดีกว่า เอ็ม ที ไฟว์ จุดหนึ่งเลยก็คือนะครับ มัน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ย มันสามารถบนบน iPad นะครับ บน Android เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่า มันสามารถทำได้หรือเปล่า นะ แต่ บน iPad เนี่ยสามารถทำได้นะครับ ก็คือมันจะสามารถดูกราฟหลายๆกราฟพร้อมๆกันได้นะครับ ผมพยายามหาหลายทีแล้วนะว่า เออ เอ๊ะ ทำ เอ็ม ที ไฟว์ มันทำได้หรือเปล่าอะอะไรเงี้ย แต่ว่ามัน มันก็ไม่มีนะ มันไม่มี ฟีเจอร์อะไรที่แบบว่ากดแล้วมันจะแยก กราฟให้ดูได้สี่กราฟได้เลย อ่า แต่ว่า บน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยมันทำได้อะครับ ผมลองหาให้ดูก็แล้วกันนะ หรือว่าถ้าใครว่างๆก็ลองหาดูเองนะครับ บน iPhone ก็ไม่สามารถทำได้นะ อืม ผมก็ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เนี่ย ปุ๊บ คราวนี้มาดู เอ็ม ที โฟร์ เลยดีกว่านะครับ จริงๆแล้วผมใช้แต่บนคอมนะ เพราะว่าบนคอมนี้ทั้งโฟร์ทั้งไฟเนี่ย เราจะเปิดกี่กราฟก็ได้ ตราบใดที่จอเราใหญ่พอ <laughs> แต่จริงๆแล้วบนบนคอมพิวเตอร์นี่ก็ ถ้าเป็น Full เอช ดี นี่ก็เต็มกลืนแล้วนะ ถ้าไปเปความละเอียด สี่ เค โฟร์ เค นี่ อื้อหือ ตัวหนังสือคุณจะมองไม่ค่อยเห็นเลย นอกจากคุณจะใช้จอใหญ่ๆอ่ะ ใหญ่มากๆอ่ะ อย่างเช่น สามสิบสอง นิ้วขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ถึงจะใช้ ความละเอียดแล้วระดับ โฟร์ เค ได้นะ อันนี้เป็น เอ็ม ที โฟร์ ครับ คนที่ไม่เคยใช้ iPad มาก่อนนี่อาจจะเฮ้ย <laughs> มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เพราะว่าบนโทรศัพท์ทำแบบนี้ไม่ได้นะ จริงๆอ่ะ ผมเคยเห็นรูปบนอินเทอร์เน็ตนะ ว่าบนบนโทรศัพท์มันดูหลายกราฟได้ แต่ไม่รู้ทำยังไงนะ ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบน iPad เนี่ยคือแบบเปิดมาปุ๊บมันมันมีปุ่มให้ทำได้เลย ปุ่มมันนะ เวลาเรา อ่า อยู่ที่หน้าไหนก็ได้อะที่เราเห็น พวก Trade History Mailbox อะไรพวกเนี้ย ไอ้แต่ไอ้แท็บนี้นะครับ เราจะสามารถ จิ้มตรงเนี้ยมันจะมีเห็นนะ เหมือนเหมือนรูปเป็นสามหน้าจอเนี่ย จิ้มลงไปนะครับ แล้วมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ชัดนะ เอาตรง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะออกออเดอร์นี่ออกไปก่อน นี่ก็เราจะสามารถ maximize ก็คือการดูกราฟเดียวนะครับ แล้วเราก็สามารถได้เลือกได้ด้วยนะ ว่าเรา เอ่อจะเปิด chart window อันไหน อย่างนี้เป็น ที่ทองคำหนึ่งนาที นี่หนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็ทองคำห้านาที แล้วก็ ทองคำเป็นกราฟสี่ชั่วโมง โอเค แล้วคราวนี้ เราไม่ไม่ใช่เพียงแค่ เรียงมัน เป็นแบบ ทายอย่างเดียวนะ เราก็สามารถเรียงเป็นแบบ horizontal นะครับ อันนี้ก็ ดูดีดูยากอ่ะแล้วมันก็สามารถปรับแนวได้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ก็วิธีการใช้งานเนี่ย ใครใครเห็นแล้วไปยังไม่มี iPad ก็ ก็คงอยากได้อะเนอะก็ไปลองใช้งานกันดูก็แล้วกันนะ ผมไม่คงไม่สอนละเอียดนะครับ เพราะว่า ประสาทจะแดกแล้วอะตอนนี้นะ แบบแม่งเคี้ยอะไรก็ไม่รู้มันเต็มไปหมดเลยแถวบ้านผมเนี่ย อ่า โอเค เนี่ยก็เป็น วิธีการใช้งานนะ เอ็ม ที โฟร์ บน iPad มันจะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีผมก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> ก็แต่จริงๆ iPad มันก็ไม่แพงแล้วนะ ถ้าเทียบกับ โดยเฉพาะถ้าไปเทียบกับแท็บเล็ต Android ด้วยกันนะคุณจ่ายเงินมากกว่าแค่ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ของมันดีกว่ากันมากครับ เครื่องนี้เป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับ ก็ แนะนำก็แล้วกันนะ โอเค อันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีจ้า